สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับทริปไปทำบุญที่วัดป่าภูปังที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามพวกเรากันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปว่าเราไปทำบุญอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ
ตอนนี้เราก็ลงจากเครื่องเลยนะคะทุกคน ตอนนี้น้องอิงฟ้าง่วงมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดอุบลกันแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลย
เราเดินไปขึ้นรถตู้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่ง รถตู้ไป2 ชั่วโมงค่ะทุกคนไปถึงวัดที่เราจะไปทำบุญกันค่ะ
เราขึ้นรถตู้กันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้กำลังเติมพลังกันค่ะ ทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เดี๋ยวเรากันไปเจอกันที่วัดป่าภูปังกันนะคะ ทุกคน เรามาถึงวัดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
บายสีธงที่พวกเราเตรียมไว้จะได้น้อมถวายองค์ท่าน
เดี๋ยวเราร่วม พิธีถวายนะคะท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ
ได้มา
ทุกคน
ณมณฑลพิธีวันนี้
ขอบอกว่าสวยมากๆค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าในพิธีมีอะไรบ้าง
เราอธิษฐานเลยนะโยมนะ
ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณองค์นอนนะคะ ทุกคน
โนสมังอติตถาคเต ญาติธรรม พร้อมด้วยปู่ท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชิกา
เดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารถวายพระกันค่ะทุกคน ตอนนี้น้องอิงฟ้าก็เตรียมอาหารไปถวายพระแล้วนะคะ ก็ถวายไปทีละองค์ทีละโต๊ะกันเลยค่ะ น้องอิงฟ้าก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในครัวกันค่ะ ตอนนี้นางในครัวเขาก็ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะสำหรับที่ถวายพระนะคะ ส่วนฝั่งโน้นดูกันชัดๆค่ะทุกคน อิงฟ้าอลิสกำลังตำส้มตำกันอยู่ค่ะทุกคน มีแม่ช่วยนะคะ ในการหั่นอะไรที่มันยากๆเนาะที่เหลือก็ตำรสชาติคุณพ่อก็บอกอร่อยค่ะทุกคน
หมู
และตอนนี้นะคะ มาล้างมือเขาบอกวิวล้างจานดีมาก ขยับมาก็จะมีลิงมานั่งเชียร์ให้กำลังใจเราอยู่ด้านข้างเลยนะคะ
ฮัลโหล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 
น้องอิงฟ้าเขาเห็นคนแรกเลยจ้า เดี๋ยวเราเดินกลับไปนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามในวัดกันค่ะ ตรงนี้เป็น เจ้าแม่กวนอิมค่ะ น้องอิงฟ้าก็เข้าไปขอพรไหว้พระขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันต่อนะคะ ทุกคนค่ะขยับมานะคะนี่จะเป็น มีพระเจ้าตากสินพระนเรศวรนะคะ และมีอีกหลายๆพระองค์เลยค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ใครสนใจมาก็กราบไหว้กันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันจนจุดต่อไปค่ะ ทุกคน อันนี้ตอนนี้น้องอิงฟ้าก็จะพาไป ไหว้พระแม่ธรณีกันนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องอิงฟ้าไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ไปกันที่ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นครูบาศรีวิชัยค่ะทุกคนอยู่ด้านข้างต้นไม้นี่เองค่ะ นะคะเป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ ทุกคนก็กราบไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนโบสถ์กันค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ ว่าบนโบสถ์ข้างด้านบนมีอะไรบ้าง นะคะ ตอนนี้น้องอิงฟ้าก็นำเราไปแล้วจ้ะทุกคนตอนนี้ถึงด้านบนเรียบร้อยนะคะ ทุกคนไปถึงก็เห็นพญานาคก่อนเลยพญานาคเด่นมาก ส่วนพระข้างบนก็องค์ใหญ่มากๆค่ะ ทุกคนค่ะก็กราบไหว้ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนดูที่ตรงงานพญานาคนะแบบ
งานประณีตมากๆเลยค่ะ
ค่ะทุกคน นะคะ สวยงามนะคะ องค์พระก็สวยงามอีกฝั่งหนึ่งนะคะโอ้สวยมากๆเลยค่ะทุกคนแต่ว่ากำลังก่อสร้างอยู่เนาะถ้าใครไปรอบหลังก็น่าจะก่อสร้างเสร็จแล้วเนาะ ทุกคนนะคะ สวยจริงๆจ้ะแต่ตัดไปอันนี้เป็นบริเวณรอบๆวัดนะคะ จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้เลยจ้า นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโบสถ์ค่ะทุกคน โบสถ์สวยมาก นะคะ แล้วตรงนี้เราไปดูกันค่ะด้านในมีอะไรบ้าง
เราก็เห็นบาที่เกี่ยวแล้วก็ดีเหลืองแล้วตัวเดี๋ยวเราโดนตกไปนะตา นี่ตาตัวนี้มันต้องมีสีแดงสีม่วงสีชมพูสีเหลืองนะจ๊ะทุกคน แล้วก็สีเขียวสีตามแล้วก็สีแดงนะจ๊ะ แล้วต่อไปก็สีเหลืองแล้วก็สีตองแล้วก็สีปานตาทุกคน ทุกคนทุกสิ่งที่เราโดนไปแล้วแต่บนนะทุกคน ต่อไปมันต้องมี
น้องอิงฟ้าไว้ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวไปชมความงดงามขององค์พญานาคกันค่ะทุกคนค่ะ
ระหว่างรอถวายพระนะคะ เด็กๆก็เลยมาเล่นซี่ซอกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปโยนเหรียญกันต่อไปนะคะ ก็คอยดูไว้นะคะทุกคน
ทางนู้นก็จะมีนางรำมาลำโชว์อยู่ค่ะ มาลำถวายพญานาคค่ะทุกคน พญานาคที่นี่สวยมากๆค่ะทุกคนค่ะ เหมือนจริงมากๆ
ตอนนี้เราเข้าโบสถ์มารอเตรียมถวายพระกันแล้วนะทุกคน ตรงนี้สองคนพี่น้องก็แบ่งตังกันไปทำบุญค่ะทุกคนค่ะ เด็กสองคนนี้จะเห็นตู้ที่ไหนต้องหยอดตกตู้ค่ะทุกคน เขาจะมีตังเป็นของตัวเองค่ะ ตอนนี้พี่อิงฟ้ากับน้องอลิสก็ไปหยอดตู้กันค่ะ เนี่ย นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถวายพระองค์นี้กันค่ะทุกคนค่ะ องค์ที่วางอยู่ด้านล่างนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำพิธีถวายกันนะคะ
ด้วยดีเสมอมา
เนี่ยค่ะสวยมากๆเลยนะคะ
และวันนี้เราก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าภูปังอีกครั้งหนึ่ง
องค์นี้ทุกคนจำได้ไหมที่ตอนนั้นจะ
มาร่วมกัน
ไปหลอก
แล้วก็ครูของดำโยมปานีและก็ทั
พระแล้วก็ไปพุทธาภิเษกตอนนี้เราก็นำมาถวายที่วัดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะบุญสำเร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน
วโจมจากจังหวัดเลยมา
เสร็จแล้วนะคะ ตอนถวายพระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีบุญทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่เราได้ทำบุญอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เด็กๆกำลังตั้งใจถวายแล้วค่ะ ถวายเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะยกขึ้นไปประดิษฐานนะคะ ตรงข้างๆ ฝั่งขวามือนะคะ เนี่ยค่ะ จะยกขึ้นไปวางไว้ตรงนู้นนะทุกคน นะคะ นี่ค่ะตอนนี้เราก็จะยกกันแล้วนะคะยกขึ้นไปวางไว้ข้างบนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วางไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ วางเสร็จแล้วค่ะเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันหลายคนเลยค่ะ ที่จะยกองค์ท่านขึ้นไปไว้ข้างบนนี้เป็นนะคะขึ้นเรียบร้อยนะคะ ทุกคนสวยงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมกันบวชเณรกันต่อเลยนะคะ บวชเณรหนึ่งองค์ค่ะทุกคนขอให้บุญถึงแก่ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำทั้งถวายท้าวเวสสุวรรณทั้งถวายพระทั้งร่วมบวชเณรค่ะ วันนี้เป็นบุญใหญ่มากๆที่ได้มีโอกาสมาทำนะคะ
ครบถ้วนดีตีของบอกเทวดาค่ะ ว่าเราทำบุญสำเร็จแล้ว